สวัสดีค่ะ ช่อง Lipasta ค่ะ วันนี้เรามาเลยจะมาทำขนมจ้างค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะอร่อยไหมคะ เย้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  Lipasta
อ่า สวยค่ะสวยสวยค่ะ
จะเหมือนปลูกเมล็ดเลยอะ
ค่ะสวยค่ะสวย
พอก่อนพอก่อน นี่นะคะ ตอนนี้มาดูข้าวเหนียวของเราสิคะ นี่ค่ะ มันเป็นภูเขาแล้วค่ะ
ต้องให้แน่นแบบนี้หน่อยไหม
อ่ะค่อยๆหย่อน ได้ โอเคค่ะ
เตรียมเปิดเตายัง
ก็ได้ชิ
เปิด เปิดแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดแรง อ่าเขี่ยเขี่ยลงไป โอเค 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 โอเค
ว้าว
เขี่ยว้าว โอเคค่ะ โอเค
ช่วยกันช่วยกัน
อ่ะเขี่ยเขี่ยเขี่ย ช่วยกันช่วยกันมา
นี่ดูสิคะ หนูมาช่วยกษาค่ะ
มาริกำลังทำอะไรคะ
อ๋อ กำลังทำกุนเชียงค่ะ
ทอดกุนเชียงเราต้องทอดแบบไหน ไฟไม่แรงเกินไป
ใช่ค่ะ ต้องแรงนิดนึงเพราะว่าเราใส่เยอะแล้วค่ะ
ใช่ เจ้าของสูตรหายไว้
ดูนะอาโบดูนะ เวียนด้วย
แม่สี่เวียน
แล้วก็เวียน โอ้ย อาบอยบอย
อ่ะโมต้องปลูกความเย็นแป๊บหนึ่ง
โอ้ต้องถูกความเย็น
อ่ะมา
แบบ โอเค
ลองเนี่ยว้าย
ว้า ให้ให้กินกิน
โอเค
เออ
อ่า งั้นเดี๋ยวก็สาจะตักตรงนี้ขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวมันจะไหม้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมะลิทอดกุ้งแห้งต่อ
เออมานะเดี๋ยวทอด
โอเคไหมคะ
ใช่ค่ะ
กุ้งแห้งต่อ
อันนี้มะลิกำลังจะทอดกุ้ง เอ้ย กุ้งแห้ง
ไม่ใช่กุ้นเชียงทางใด
อ่าบอกพ่อพงเลยบอกพ่อพงกันเลย
อันนี้หนูจะทำ
เทค่อยๆนะลูก
กุ้งแห้งค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเทลงไป
ต้อง
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วน้ำมัน ค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วมะลิจะเทลงไปแล้วนะคะ เบาๆนะว้าวก๊อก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 โอเคค่ะ
ว้า ว อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ให้มันกระจายให้ทั่วให้มัน โดนน้ำมันให้ทั่วกันเลยใช่ไหม
ตักเออขอใส่ส่วนผสมหน่อยนะคะ
ค่ะ
ลุยกันหมดเลย ว่าจะได้ไข่
โอเคค่ะ
ย่างอีกนิดนึง
อ่ะเต็มหม้อแล้วตรงนี้เดี๋ยวเรา
เตรียมข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมห่อกันนะคะ
ใส่หมูพอหมูพอแล้วหมูมีแล้วค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เห็ดหอมใส่หมูแล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะ
อืมอยากลองแต่ค่ะจ้าไม่ได้คืน
อ่าแล้วใส่กุ้งแห้งลูกใส่กุ้งใส่กุ้งแห้งพอใส่กุ้งแห้งค่ะ อ่า ได้ยังคะ
ยังสุดเอออันนี้นะคะ
อ่า เอาช้อนตักสิคะ เนี่ย
ไม่ใช่ใช้มือ
อันเดียวค่ะ อันเดียว
อ๋อ มันจะได้ดูสดใสขึ้นนิดนึง
ค่ะ แล้วก็ใส่กุ้นเชียงค่ะ
โอเค
อ่าตักไปชิ้นหนึ่งนะคะ ใส่สองชิ้นคนละชิ้น
พี่คิมเดี๋ยวหนูจะเอาของให้เจ๊ที่กระเป๋า
ค่ะ กุ้งแห้งอ่าโอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย